สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาวาดซานตาครอสกันนะคะ ก็เริ่มจากหัวกลมๆก่อนเลย แล้วก็วาดตัวลงมาให้เป็นสามเหลี่ยม แต่ว่าสามเหลี่ยมฐานจะกว้างหน่อยนะคะ เพราะว่าลุงซานต้าจะอ้วนๆ แล้วก็วาดขาลงมาทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็วาดเท้ากลมๆไว้ก่อน แล้วก็เป็นแขนเฉียงออกมาหน่อย แขนข้างอีกข้างหนึ่งเราก็จะทำให้เหมือนกับว่าโบกมืออยู่ ลุงซานต้าก็จะใส่ถุงมือด้วย เพราะว่าเป็นช่วงเวลาหน้าหนาว แล้วก็วาดตา ตายิ้มยิ้ม ก็วาดเป็นเส้นโค้งเล็กๆขึ้นมาทั้งสองข้าง ซานตาครอสก็จะมีหนวดกับเครายาวๆสีขาวนะคะ ถ้าไม่อ้วนเราก็ปรับออกมาให้อ้วนหน่อย เราสเก็ตกัน ก็สามารถปรับได้ไม่ยาก แล้วก็ชุดของซานตาครอสนะคะ ก็จะเป็นเสื้อคลุมที่หนาๆหน่อย ก็จะมีขอบที่เป็นเนื้อผ้าสีขาวปุยๆดูหนานุ่ม ก็มีรองเท้าที่เป็นเหมือนกับผ้านุ่มๆชุดของซานตาครอสก็จะมีเข็มขัดคาดตรงพุงเอาไว้นะคะ หมวกของซานตาครอสนะคะ ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีขอบที่เป็นสีขาวหนาๆ เพิ่มความอบอุ่นให้กับซานตาครอส แล้วก็จะมีพู่ที่ปลายหมวกด้วย แล้วก็มีคิ้ว เราก็จะวาดคิ้วหนาๆเข้มๆ แต่เป็นสีขาว วาดจมูกของซานต้า เคราของคุณลุงซานต้านี่จะยาวมากๆเลย เราก็ลงให้ชัดเจนขึ้นอีกนิดนึง เราก็จะมาลงเมจิกกัน เริ่มจาก หน้าของลุงซานต้าก่อนเลย โค้งมาที่หนวดก่อน จมูก แล้วก็ตามด้วยหนวด แล้วก็ตายิ้ม เป็นโค้งๆ เหมือนตัวยูกับหัว แล้วก็คิ้ว คิ้วเป็นวงรี ตามด้วยเครา แล้วก็หมวก มีพู่ที่ปลายหมวกด้วย แล้วก็จะมาวาด ตัว ของซานตาคลอส เข็มขัด ขีดเส้นลงมาที่เข็มขัดนะคะ แล้วก็วาดเข็มขัดก่อน มีหัวเข็มขัดด้วย แล้วก็วาด เสื้อคลุมทั้งหมดเลย แล้วก็แขนนะคะ ซานตาคลอสจะโบกมือให้ ที่แขนเสื้อก็จะ หนาๆหน่อย แล้วก็มีถุงมือ อีกข้างหนึ่ง ก็แขนเสื้อหนาเช่นกัน ซานตาคลอสใส่ถุงมือด้วย แล้วก็ขาของซานตาคลอส วาดตามแบบร่างได้เลยนะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วซานตาคลอสก็จะ ใส่ของขวัญไว้ในถุงใบใหญ่ ที่เป็นถุงผ้า เราก็จะวาดถุงผ้าก่อน ใบใหญ่ๆ อยู่ข้างๆซานตาคลอสเลย มีเชือกผูกที่ปากถุงไว้ด้วย ของขวัญจะได้ไม่หล่น เราก็จะวาด กล่องของขวัญสัก กล่องสองกล่องไว้ข้างๆ นี่เราก็วาดสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ไม่ต้องเท่ากันก็ได้ แล้วก็ผูกโบด้วย นี่ สองกล่องก็พอแล้วเนาะ นี่เรียบร้อยแล้ว ซานตาคลอสกับของขวัญ